สิ่งที่เรานำเข้าปากทุกอย่างเนี่ยมันจะ damage กับเราหรือว่าส่งผลกับเราตอนที่เราอายุ 35 ปีขึ้นไป แต่ก็ทำให้ต้นรู้ว่าไม่ใช่หนังสือทุกเล่มที่เหมาะกับเราครับ อย่ากินคาร์โบไฮเดรตนะครับเยอะเกินไปใน1มื้อนะครับ ก็ทำให้เราอาจจะ skip การออกกำลังกายของวันนั้นๆไปได้นะ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ channel นะครับตัวเล็กเล่นกล้ามอีกครั้งนะครับคลิปนี้นะเดี๋ยวต้นจะมาแชร์นะครับ tiny habit นะครับหรือว่า ตัวพฤติกรรมเล็กๆนะครับที่ทำให้ชีวิตของต้นเนี่ยดีขึ้นเนาะทั้งเรื่องของหุ่นนะครับเรื่องของการงานนะเรื่องของความสุขแล้วก็เรื่องของความเครียดนั่นเองนะครับซึ่งในปัจจุบันนะเพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินนะหรือว่าเคยดูคอนเทนต์เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองต่างๆนะที่เยอะแยะมากๆไม่ว่าจะเป็นเราต้องเป็นคนรวยนะหรือว่าเราต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวเราต้องเป็นคนที่ productivity อะไรพวกนี้ซึ่งพอเราเข้าถึงคอนเทนต์พวกนี้ได้ง่ายในปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือบางกลุ่มเนี่ยก็รู้สึก motivation หรือว่ามีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตนั่นก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่สำหรับบางกลุ่มนะครับอาจจะรู้สึกว่ากดดันนะแล้วก็เกิดความเครียดนะครับโดยที่เราไม่รู้ตัวนั่นเองนะครับซึ่งในวันนี้นะต้นจะมาบอกนะครับ8วิธีนะครับที่ต้นทำมาตลอด2ปีนะครับแล้วรู้สึกว่าเราเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าไม่กดดันจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่เครียดจนเกินไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูอย่างแรกกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะหลังจากที่ต้นตื่นนอนเนี่ยปกติก็จะตื่นช่วง6โมงเช้าเนาะแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวเตรียมออกไปทำงานนะครับสิ่งแรกเลยที่ต้นจะทำนะก็คืออาบน้ำเย็นนะครับซึ่งตามงานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าการอาบน้ำเย็นในตอนเช้าเนี่ยจะช่วยกระตุ้นนะครับการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันเพิ่มระบบเผาผลาญนะครับและรักษาอาการวิตกกังวลได้ด้วยแต่ในขณะเดียวกันนะก็ต้องใช้น้ำที่อุณหภูมิต่ำมากๆนะในระดับหนึ่งแต่บ้านเราเนี่ยน้ำก็ไม่ได้เย็นขนาดนั้นแต่จากประสบการณ์ที่ต้นลองนะพอเราอาบน้ำอุณหภูมิปกติโดยที่ไม่ปรับน้ำอุ่นเลยเนี่ยเรารู้สึกสดชื่นนะครับแล้วก็พร้อมที่จะทำกิจกรรมใน1วันได้ดีขึ้น หรือเป็นวิธีการที่ดีในการเริ่มวันนั้นนั่นเองส่วนประโยชน์ในด้านอื่นๆก็อาจจะมีนะแต่เราอาจจะไม่รู้ตัวเท่านั้นเองนะครับซึ่งถ้าบ้านใครที่มีเครื่องทำน้ำอุ่นก็อาจจะเลือกทำน้ำอุ่นก่อนเสมอถูกต้องไหมครับลองปรับเปลี่ยนนะครับมาเป็นน้ำเย็นหรือว่าน้ำอุณหภูมิปกติดูนะก่อนเริ่มวันนั้นๆจะทำให้เพื่อนๆนะครับพร้อม start your day ได้ดีมากๆครับ เพื่อนๆเคยได้ยินเรื่อง ความสุขเล็กๆระหว่างวันไหมครับเป็นรูทีนที่ต้นเพิ่งเข้ามาทำจริงจังนะครับในปีนี้ปี 2567 นะครับก็คือการ กินกาแฟแบบดริป น่าจะเรียกว่าแบบดริปนะก็คือเหมือนปกติเราชงกาแฟทั่วไปนะเราก็จะใช้แบบที่เป็นผงนะหรือว่า 3 in 1 ชงแล้วก็เทเสร็จปั๊บจบนะซึ่งถ้าเพื่อนๆเทียบนะการกินกาแฟใน2แบบเนี่ยเดี๋ยวต้นจะให้ดูนะคือการกินแบบที่เราใช้เป็นผงนะก็คือเราจะชงนะเสร็จปั๊บเราก็กินได้เลยนะสามารถไปทำงานได้เลยก็คือเป็นเขาเรียกว่าประหยัดเวลาเรานั่นเองนะครับส่วนแบบที่2ก็คือที่ต้นมาลองก็คือแบบดริปก็คือเราจะต้องใส่ กาแฟที่เป็นกากที่เขาบดมานะครับแล้วเราก็เทน้ำร้อนลงไปนะครับแล้วก็รอมันกรองทีละหยดทีละหยดทีละหยดกว่าจะได้กินนะใช้เวลานานนะตอนแรกต้นดูเนี่ยก็รู้สึกว่าทำไมเราต้องไปนั่งทำอะไรให้มันแบบลำบากขนาดนั้นด้วยนะครับแต่พอมาลองกับตัวเองนะครับแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย กว่าเราจะได้กาแฟมากินสักแก้วหนึ่งไอตัว process มัน ในการที่เราทำมันออกมามันมีความสุขอะไรเล็กๆแบบบอกไม่ถูกที่เราสามารถทำมันได้ในทุกๆวันนะต้นก็เลยเก็บ routine เนี้ยเป็นนะประจำในทุกเช้าก็คือการ drip กาแฟกินเองนั่นเองซึ่งในที่นี้ต้นไม่ได้หมายถึงว่าให้เพื่อนๆเนี่ยต้อง drip กาแฟกินนะครับสิ่งที่ต้นจะสื่อก็คือพยายามหาความสุขอะไรที่มันเล็กน้อยมากๆที่มันเกิดขึ้นได้จากสิ่งของที่เรามีอยู่แล้วหรือว่าเขาเรียกว่าลงทุนไม่ได้สูงแต่ว่าเราใช้ได้ในระยะยาวแล้วกันแล้วรู้สึกว่าเราสามารถทำมันได้ทุกวันซึ่งมันดีกว่าการที่เราคิดว่าเราต้องได้ของชิ้นใหม่นะเราถึงจะมีความสุขเราต้องได้ของชิ้นนี้มาเราถึงจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นหรือว่าอะไรเงี้ยรู้สึกว่าการมีความสุขแบบไม่มีเงื่อนไขต้นรู้สึกว่ามันทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตนะครับในแต่ละวันได้ง่ายยิ่งขึ้นมากๆเลยครับ
그대 아닌가요?
หนังสือนะก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ต้นชอบแล้วก็ช่วยเปิดมุมมองที่มีต่อการใช้ชีวิตได้ดีมากๆตลอด5ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้นอ่านหนังสือมาเยอะมากๆนะครับจบบ้างไม่จบบ้างนะแต่ก็ทำให้ต้นรู้ว่าไม่ใช่หนังสือทุกเล่มที่เหมาะกับเราครับ เหตุผลก็เพราะว่าบทบาทในสังคมและก็อาชีพที่เราทำอยู่เนี่ยล้วนต้องใช้ความรู้ที่แตกต่างกันบางคนนะทำการตลาดเลยอ่านหนังสือเกี่ยวกับการตลาดบางคนรู้สึกตัวเองจัดการเวลาได้ไม่ดีก็เลยหาหนังสือที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการเวลาซึ่งหากใครที่เป็นมือใหม่กับหนังสือแนวนี้นะสิ่งที่ต้นจะแนะนำก็คือเลือกหนังสือนะให้ตรงกับสิ่งที่เราคาดหวังว่าจะได้รับอย่าเพียงแค่อ่านตามคนอื่นนะครับ จะช่วยให้เพื่อนๆนะย่อยข้อความได้ง่ายยิ่งขึ้นและนำไปใช้ชีวิตในประจำวันได้ทันทีนะครับซึ่งเราจะเห็นผลการเปลี่ยนแปลงของชีวิตอย่างชัดเจนนะครับมากกว่าเราอ่านไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่ปรับใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองพออ่านหนังสือมาสักระยะนะครับสิ่งที่เพื่อนๆจะเจอต่อมาก็คือแต่ละปรัชญานะจะมีความเชื่อที่ไม่เหมือนกันอย่างเช่นกฎการทำงาน4ชั่วโมงกฎ 80-20% ของ Pareto หรือว่าเล่มที่ต้นอ่านอยู่นี่นะครับทั้ง3เล่มที่ต้นกล่าวมาเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการจัดการเวลาเหมือนกันเลยนะเพราะผู้เขียนหรือว่านักปราชญ์แต่ละคนก็มีความเชื่อที่แตกต่างกันเลยแนะนำไม่เหมือนกันสิ่งที่ต้นทำและจะแนะนำเพื่อนๆก็คือเลือกทีละรูปแบบไปปรับใช้นะครับสัก1ปีหากชีวิตดีนะครับและมีความสุขก็ทำต่อไปหรือถ้าไม่ก็ลองมองหาปรัชญาอื่นๆในการใช้ชีวิตดูนะครับไม่มีใครผิดถูกนะครับมีแต่เหมาะกับเราไหมเท่านั้นเองนะครับ สิ่งต่อมาเลยนะที่ ทำให้ร่างกายเราดีขึ้นนะครับก็คือดูแลอาหารการกินนะครับหรือว่าสิ่งที่เรานำเข้าปากนั่นเองนะเรื่องมีอยู่ว่านะต้นไปเห็นเรียวหนึ่งเนาะใน IG เป็นผู้หญิงสูงอายุนะประมาณสัก60 ปีในบทสัมภาษณ์เนี่ยเขาบอกว่านะคนรุ่นใหม่เนี่ยมักจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับอะไรที่เรานำเข้าปากนะโดยเฉพาะช่วงวัยที่เป็น20นะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เรานำเข้าปากทุกอย่างเนี่ยมันจะ damage กับเราหรือว่าส่งผลกับเราตอนที่เราอายุ 35 ปีขึ้นไปนั่นเองนะครับซึ่งสิ่งที่ต้นตกใจมากๆก็คือเขาเองเนี่ยอายุ 60 แต่ว่าหน้าเขาเนี่ยดูเหมือนคนอายุ 40 จริงๆนะเลยทำให้ต้นรู้สึกว่าตระหนักแล้วก็ให้ความสำคัญกับอะไรที่เรานำเข้าปากเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือลำไส้ของคนเราเนี่ยส่งผลกับหลายอย่างในชีวิตเรามากๆนะครับซึ่งฮอร์โมนเซโรโทนินหรือว่าฮอร์โมนที่เกี่ยวกับความคิดการกระทำและอารมณ์ของเรา 95% นะครับมาจากแบคทีเรียในลำไส้และด้วยความที่ต้นเองเนี่ยเป็นคนที่ธาตุอ่อนนะเวลาที่เรากินอะไรผิดสำแดงนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็จะชอบท้องเสียได้ง่ายมากๆนั่นเป็นเหตุผลว่านะต้นเลยทำกับข้าวยังคง maintain ทำกับข้าวเองใส่ผัก ทุกสัปดาห์นะสัก 20-30% นะปนกับการกินนอกบ้านนั่นเองนะอาหารที่ต้นกินเข้าไปเนี่ยจะมีโปรตีนนะคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันเหมือนทั่วไปนี่แหละแล้วก็รวมถึงโปรไบโอติกหรือว่าจุลินทรีย์ที่ดีต่อลำไส้ด้วยนะครับซึ่งโปรไบโอติกเนี่ยเพื่อนๆสามารถหาทานได้จากหลายแหล่งนะครับอย่างเช่นกิมจิโยเกิร์ตนะครับหรือว่าเป็น plant based protein ในบางยี่ห้ออย่างเช่นในคลิปที่ต้นทานเป็นประจำเนี่ยก็จะเป็นของแบรนด์ Proove นะครับที่เป็น Rose Mix Berry ที่เขาผสมโปรไบโอติกเข้าไปด้วยเนอะก็จะทำให้สะดวกมากๆเลยนะครับเวลาที่เราทานระหว่างวันแถมยังเป็นการเพิ่มโปรตีนระหว่างวันเข้าไปในตัวอีกด้วยนะครับผักผลไม้ต้นก็จะกินเป็นประจำอยู่แล้วนะทำให้เราเนี่ยอยากขนมได้น้อยลงได้วิตามินด้วยนะครับแล้วก็ผลไม้ที่ต้นชอบกินเนี่ยก็จะเป็นพวกส้มแอปเปิลหรือว่าสับปะรดเนาะเพราะว่ามันหาทานได้ง่ายมากๆแต่หากใครที่เป็นคนชอบกินขนมระหว่างวันแบบกินจุ๊บกินจิ๊บอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ถ้าโดยรวมมันก็ส่งผลกับเราเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะหาพวก MCT oil นะมาทานเสริมก็ได้นะเพราะว่าช่วยเพิ่มระบบเผาผลาญของเรานะแล้วก็ทำให้เราอิ่มนานยิ่งขึ้นอีกด้วยนะหรือว่าจะนำนะ plant based protein นะมาทำขนมในเมนูต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ดีงามมากๆนะเพราะเป็นการลดของหวานด้วยการทำของหวานที่มีประโยชน์กินแทนนั่นเอง ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราทำงานเนี่ยเรามักตื่นเช้านะไปทำงานนะแล้วก็ตกเย็นนะครับเลิกงานก็เข้าห้องนะถ้าทุกคนสังเกตเราแทบจะไม่ได้โดนแสงแดดกันเลยนะครับอันนี้จึงเป็นวิธีที่สำคัญที่ต้นรู้สึกว่าทำให้ร่างกายเรามันดีขึ้นนะก็คือการ ตากแดดนะหรือว่าเดินตากแดดนี่แหละอย่างน้อยประมาณ15นาทีต่อวันนั่นเองนะซึ่งช่วงเวลาที่ดีก็จะเป็นช่วงแบบประมาณตอนเช้านะครับหรือว่าถ้าใครที่ตอนเช้าไม่สะดวกจริงๆก็อาจจะเป็นช่วงตอนเย็นนะก็ดีนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแสงแดดเนี่ยช่วยนะครับเกี่ยวกับเซโรโทนินนะครับหรือว่าฮอร์โมนที่ทำให้เราควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ลดความวิตกกังวลนะครับแล้วก็เกี่ยวกับความสุขของเราด้วยนั่นเองนะใครหลายคนอาจจะไม่ได้สังเกตแต่ว่าต้นทำแบบนี้มาเป็นประจำหลายปีแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่าร่างกายเรามันดีขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใครที่นอนหลับได้ไม่ดีนะเรียกว่านอนช้าชอบนอนดึกหรือว่าอะไรเงี้ยการเจอแสงแดดเนี่ยเป็นประจำทุกวันเนี่ยจะช่วยให้วัฏจักรชีวิตของเราเนี่ยมันนิ่งมากยิ่งขึ้นนะเหมือนคล้ายๆว่าร่างกายมันรู้ว่าช่วงไหนควรตื่นช่วงไหนควรนอนหลับนั่นเองนะใครที่เป็นอยู่นะเราสังเกตว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่อยได้เจอแสงแดดหรือว่าอะไรอย่างนี้เลยก็ ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับแล้วก็ นั่นแหละลองออกมาเดินมาเจอแสงแดดหรือว่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นตอนเช้านะต้องก็จะชอบมาเดินตอนเช้านะครับแล้วก็พอร่างกายเรามันอุ่นแล้วเนี่ยต้องก็จะเริ่มไปออกกำลังกายนะช่วงเช้า9โมงนะครับถึง11โมงนั่นเองนะครับ
อย่างที่ 6 ก็คือให้ความสำคัญกับการออกกำลังกาย แบบนี้น่าจะยากเกินไป <laughs> เดี๋ยวลงไปอธิบายข้างล่างนะ
ซึ่งการออกกำลังกายนะเป็นอะไรที่ต้น priority ที่สุดในเวลาใน1วันเลยนะครับเหตุผลเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยสามารถเปลี่ยนสมองนะการทำงานของสมองเราไปอย่างสิ้นเชิงนะครับทั้งการทำงานนะความสัมพันธ์นะแล้วก็การรักตัวเองนั่นเองนะครับแต่ว่าสิ่งที่ต้นรู้สึกว่าใครหลายคนผิดพลาดสำหรับมือใหม่ก็คือเวลาที่เราจะเริ่มคีปรูทีนการออกกำลังกายเราจะชอบคิดว่าเราจะเล่นเวลาไหนดีนะให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดซึ่งจริงๆแล้วมันโฟกัสผิดจุดนิดหนึ่งเราควรที่จะดูเวลาที่เราสะดวกนะครับเช่นบางคนทำงานกะกลางคืนนะครับก็จะอาจจะสะดวกนะหลังตื่นนอนเนอะแล้วก็มาเล่นช่วงบ่ายๆก่อนเข้างานนั่นเองบางคนทำงานเวลาปกติก็สามารถเลือกได้ว่าจะตื่นเช้าขึ้นมาเล่นหรือว่าจะเล่นหลังเลิกงานนั่นเองนะครับอย่างน้อย30 นาทีนะครับสำหรับมือใหม่ต้นอยากให้เริ่มด้วย30 นาทีเพราะเป็นเวลาที่ไม่ได้เร็วจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้นานจนเกินไปแล้วแถมยังสามารถ follow along หรือว่าทำตามรูทีนนี้ได้ง่ายนั่นเองยกตัวอย่างของต้นเองเนี่ยต้นจะทำงานช่วงประมาณสัก 11 โมงนะก็เลยเลือกการออกกำลังกายนะเป็น 9 โมงถึง 11 โมงสายๆนะครับก็จะเป็นรูทีนที่ เขาเรียกว่าต้นจะจัดสล็อตนะการออกกำลังกายให้ตัวเองเนี่ยได้ง่ายนะก็คือก่อนเริ่มงานนั่นเองนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็อยู่ที่เพื่อนๆแต่ละคนด้วยนะทำงานแบบไหนลองดูเวลาจริงๆนะว่าเรามีสล็อตเท่าไหร่นะแล้วก็จัดแจงแล้วก็ให้ลำดับความสำคัญกับการออกกำลังกายนั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับเริ่มออกให้ได้สัก30วัน60วันนะครับเดือน2เดือนอย่างนี้พอหุ่นเราเริ่มเปลี่ยนแปลงนะรู้สึกกระชับขึ้นหรือว่าอะไรเงี้ยเราจะเริ่มเสพติดผลลัพธ์มันนะแล้วเราก็จะติดการออกกำลังกายไปโดยที่เราไม่รู้ตัวนั่นเองนะแต่ใครหลายคนมักจะยอมแพ้ไปก่อนสักประมาณ7วัน14วันหรือว่าอะไรอย่างนี้สรุปแล้วก็คือนะครับเลือกเวลาที่เราสะดวกทุกวันนะออกให้ได้อย่างน้อย3วันก็ยังดีนะครับหรือว่า5วันก็จะเป็นเคสที่ดีมากๆเลยนะครับก็ลองไปจัดแจงเวลาการออกกำลังกายของเพื่อนๆกันดูเพราะว่ามันมีประโยชน์กับเรามากๆจริงๆนะครับในทุกด้านนั่นเอง สวัสดีครับทุกคนนะครับตอนนี้ช่อง TLLK มีระบบ Membership พิเศษแล้วนะครับสายขี้เกียจคิดโปรแกรมเองนะครับถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับเพียง100 บาทต่อเดือนนะเพื่อนๆจะเข้าถึงคลิปนะครับออกกำลังกายที่ต้นเนี่ยใช้พัฒนาตัวเองตั้งแต่ตอนแรกและสอนการจัดตารางนะครับแบบครบจบในที่เดียวนะครับสามารถเปิดและทำตามในคลิปได้เลยนะครับมือใหม่เลเวล0นะครับสามารถเริ่มได้เลยนะครับพร้อมสิทธิ์เข้ากลุ่มไลน์พิเศษนะครับที่มีเพื่อนมากกว่า700 คนและมีคนหุ่นดีไปเยอะมากๆนะครับสมัครได้ที่ปุ่มด้านหน้าช่องหรือว่าลิงก์ใน description ของคลิปได้เลยนะครับ อย่างต่อมานะครับอย่างที่7ก็คืออย่ากินคาร์โบไฮเดรตนะครับเยอะเกินไปใน1มื้อนะครับเหตุผลเพราะว่าอะไรนะครับลองนึกภาพตามนะสมมุติว่าถ้าเรากินคาร์โบไฮเดรตเยอะมากๆเลยในมื้อนะช่วงบ่ายๆนะครับหรือว่าเย็นๆก่อนออกกำลังกายนะแน่นอนว่าเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมันจะง่วงนะเพราะว่าเวลากิน carb เยอะเนี่ยระดับน้ำตาลในเลือดนะครับจะสูงเฉียบพลันทำให้เรามีอาการง่วงซึม ทันทีทันใดหลังจากกินไปเลยนะประมาณ15นาทีก็อาการมาแล้วก็ทำให้เราอาจจะ skip การออกกำลังกายของวันนั้นๆไปได้นะเมื่อเราทำซ้ำๆมันก็นั่นแหละสรุปแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายตาม plan สักทีนั่นเองนะครับซึ่งเทคนิคที่ต้นใช้ตอนนี้ก็คือจะกินคาร์โบไฮเดรตนะครับแล้วก็ความอิ่มนะจะอยู่ที่ประมาณ 70-80% ต่อ1มื้อแล้วก็เฉลี่ย 5-6 มื้อนะการทำแบบนี้จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ย เพิ่มระบบเผาผลาญไปในตัวด้วยนะแล้วก็ไม่ง่วงระหว่างวันโฟกัสการทำงานดีขึ้นแล้วก็การออกกำลังกายของเพื่อนๆก็จะอยู่ตาม plan เดิมนั่นเองนะอันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะก็ลองไปทำตามกันดูนะครับ อย่างสุดท้ายก็คือ อนุญาตให้ตัวเองนะครับ enjoy กับการกินบ้าง ทีนี้ใครหลายคนอาจจะงงแล้วนะครับว่า เมื่อกี้พี่ต้นนะครับยังบอกให้ดูแลสิ่งที่เรานำเข้าปากอยู่เลยนะอยู่ดีๆข้อสุดท้ายมาบอกว่าให้ enjoy eating บ้างนะซึ่งสิ่งที่ต้นจะสื่อก็คือสำหรับใครที่สามารถดูแลอาหารนะครับได้ตลอดทั้งสัปดาห์หรือว่าอะไรเงี้ยนั่นเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับส่วนสำหรับใคร ที่ไม่สามารถ follow along หรือว่าทำตามได้จริงๆนะครับเนื่องด้วยอาจจะต้องสังสรรค์กับเพื่อนนะครับหรือว่าไปกับแฟนนะเช่นอย่างต้นเนี้ยเวลาที่เราไปกับแฟนนะครับหรือว่ากับเพื่อนเนี่ยก็สามารถทานได้นะตามใจปากได้บ้างนะครับและเวลาที่เรากลับมาอยู่คนเดียวเนี่ยก็กลับมารูทีนการกินปกติของตัวเองนั่นเองนะซึ่งถ้าตลอดทั้งสัปดาห์นะเพื่อนๆกินหรือว่าอะไรพวกเนี้ยเนี่ยพวกขนมหรือว่าอะไรเงี้ยประมาณ 5% 10% หรือว่า 15% อะไรเงี้ยถ้ามันไม่ได้เป็นสัดส่วนแคลอรี่ที่เยอะขนาดนั้นเนี่ยแนวโน้มหุ่นนะครับแล้วก็สุขภาพของเพื่อนๆเนี่ยก็ยังคงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอยู่ดีกว่า strict อาหารนะแบบจริงๆจังๆนะอยากได้หุ่นเท่านี้ภายในระยะเวลาเท่านี้ต้นเคยถามเพื่อนๆหรือว่าใครหลายคนที่อยู่กับ routine หรือว่าการออกกำลังกายหรือว่า diet ไม่สำเร็จในส่วนใหญ่จะล้มเหลวเพราะว่า strict เกินไปนะมีเป้าหมายที่ค่อนข้างเคร่งแล้วก็สุดโต่งเกินไปนะครับทำให้พอสำรวจอาหารที่กินก็โอ้โหกินค่อนข้างจะเคร่งเครียดกันเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยโจทย์ก็คือ maintain อาหารนะครับให้อยู่ในระดับที่ดีถึงดีปานกลางนะแต่ว่าเพื่อนๆยังคงสามารถทำมันได้ยาวนานตลอดนะครับทั้งชีวิตนั่นเองนะครับก็หวังว่าจะชอบกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะเป็นกำลังใจให้ต้นด้วยนะครับอันนี้ก็คือ8เทคนิคนะเป็นเทคนิคง่ายๆที่ต้นทำมาตลอดจริงๆก็เลยทำให้ต้นยังคง maintain หุ่นนะครับทำYouTube นะครับแล้วก็ต่างๆนานานะครับ balance ความเครียดของตัวเองนะครับแล้วก็ยังคงใช้ชีวิตไปได้เรื่อยๆนั่นเองนะถ้าใครไปปรับใช้แล้วรู้สึกดีกับชีวิตก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยแล้วกันนะครับก็ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะครับเดี๋ยวต้นต้อง นะขอตัวไปทำงานก่อนอยากให้ต้นทำคลิปหน้าออกมาเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ